สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะผัด ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะคะผัดขี้เมา ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กค่ะ ก็เปิดกระทะแล้วนะคะ เอาน้ำมันใส่ก่อน แล้วก็เอากุ้งลงไปคนหน่อยค่ะ อันนี้เป็นกุ้งโกนะคะมันก็เลยตัวเล็ก เดี๋ยวเราผัดกุ้งโกสักหน่อยก่อน แล้วก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ ผัดขี้เมานะคะกุ้งไก่นะคะเส้นเล็ก ไก่กุ้งกับไก่ แล้วก็ผัด ไก่นะคะให้สุกๆ แล้วก็ใส่พริกลงไปค่ะ พริกแดงจินดานะคะกับกระเทียม ตำค่ะ ใส่น้ำไปสักหน่อยหนึ่ง ผัดให้ไก่สุกๆก่อนนะคะ แล้วก็เอาเส้นเล็กใส่ค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำอีกนิดนึง แล้วก็ปรุงด้วยซอสปรุงรสนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำตาลทรายหน่อยหนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไปนะคะ ใส่พริกไทยอ่อนค่ะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ แล้วเราก็ลองชิมดูนะคะ ว่ารสชาติได้หรือยัง อร่อยกำลังดีเลยค่ะ ใส่ใบกะเพราค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ผัดขี้เมาเส้นเล็กกุ้งไก่ค่ะ ปิดกระทะได้เลยค่ะ แล้วเราก็ตักขึ้นนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เส้นเล็กผัดขี้เมากุ้งไก่นะคะ ของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของย่าพรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ